วันนี้นะคะ เราก็จะเอาเคล็ดลับดีๆมาบอกกันอีกแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ ต้นบอนสีสวยมากเลย สีสดแตกกอไวมาก ต้น ทุกต้นนะคะ แตกกอไวมาก ดูสีดิคะ อันนี้ให้ดูก่อน ว่าแต่ละต้นเนี่ยแตกกอแตกหน่อไวมาก สีก็สดใสด้วย ถึงจะเป็นช่วงหน้าหนาวแต่ก็ไม่ค่อยทิ้งใบเท่าไหร่นะคะนี่ดูอิเหนานะคะ แตกกอ แตกหน่อ นี่กำลังออกหลอดใหม่เลยค่ะ แล้วดูแต่ละอันที่แตกกอแบบเยอะมากๆ ให้ดูนะคะ เออ เวลาแตกกอเยอะๆเนี่ยเขาก็จะสวย แต่ละอันมีแต่แตกกอเยอะมากค่ะแม้กระทั่งผีเสื้อชมพูทุกกระถางนะคะ จะแตกกอเยอะมาก หน่อ ดูเล็กๆเต็มเลยนะคะ นี่แตกมาใหม่ก็ออกสีมาเลยนะคะ เยอะมากคือไม่ ไม่มีใบเดียวเลยนะคะ มีแต่แบบมีหลายใบทุกอันเลย นี่ดูนางใหม่นะคะ ถึงจะตอนนี้ไม่ค่อยมีราคาแต่ก็เลี้ยงเขาไว้ เพราะว่าเขาก็สวยของเขาอีกแบบนึง นี่อมพระพาค่ะ อันนี้ศิลาหุ้มทองนะคะจะต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ แตกกอเยอะมาก อันนี้เพิ่งแยกวันนี้นะคะ อันนี้นางวาลี เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเคล็ดลับที่ทำให้ต้นไม้ของเรา แตกหน่อแตกกอเยอะแยะเนี่ยเรามีสูตรอะไรเคล็ดลับอะไรมาให้ เอ่อ เพื่อนๆและท่านผู้ชมได้เห็นกัน เดี๋ยวเราไปชมกันเลย ปัจจัยในการที่จะให้ต้นไม้สีสวยแล้วก็แตกหน่อแตกกอไวนะคะ มันก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ปัจจัยที่เราต้องใช้อยู่ก็ ดูดิคะ สวยไหมคะ อย่างที่หนึ่งก็คือเราจะบอกว่าดินนะคะ ดินก็สำคัญมาก ดินที่เราใช้เนี่ย ก็จะต้องเป็นดินที่ มีแร่ธาตุเยอะก็คือเป็นพวกดินใบก้ามปู ดินใบก้ามปู แล้วก็เป็นดินที่มีอินทรีย์วัตถุเยอะหน่อยค่ะ เพราะว่าพวกบอน พวกบอนสีบอนอะไรเนี่ยเขาจะชอบพวกดินโป่งนะคะ ก็คือจะต้องใช้เป็นดินก้ามปูหรือว่าใบ ใบทองหลางก็ได้ ใครมีต้นไม้ใบทองหลางก็ใช้ใบทองหลางเก่าๆก็ได้ที่มันทับถมอยู่ ที่ต้นน่ะ ก็เอามาผสมกับดินร่วนซุยแล้วก็ เอามาปลูกได้นะคะ ถ้ากระถางไหนที่มันมีดินพร่องลงไป ดินพร่องแบบเนี้ย เราก็ เติมดินลงไปให้เสมอกับ เสมอกับขอบ กระถางเลย แล้วก็ อันไหนที่มันแก่ ใบมันที่แก่ที่แบบว่ามันจะร่วงโรยแล้วเราก็ไม่ต้องเสียดายนะคะ เด็ดทิ้งได้เลยค่ะ เด็ดทิ้งได้เลย มันก็จะมีอันใหม่ แตกมาให้เราใหม่ๆเยอะ อันที่สอง อย่างที่สองก็คือน้ำ น้ำ ก็ต้องเป็นน้ำที่ เอ่อ ต้องสนใจเรื่องเกี่ยวกับน้ำนะคะ เพราะน้ำเนี่ยเราจะลดให้เขาเช้าเย็น ลดให้เขาเช้าเช้าเย็นเลย ถ้าใครไม่มี เวลาลดน้ำเช้าเย็นก็คือใช้ที่รองรองข้างล่างเนี่ยรองกระถางข้างล่างนะคะ ใส่น้ำไว้เลยค่ะ แล้วก็จะอยู่ได้ เอ่อ สักอาทิตย์หนึ่งก็ให้น้ำสัก ลดข้างบนเนี่ยสักอาทิตย์ละสองครั้ง เพราะว่าน้ำจะอยู่ข้างล่างกระถางแล้ว มันก็จะมีความชื้นไอมันก็จะมาอยู่เรื่อยๆนะคะ อย่างที่สาม ปัจจัยอย่างที่สามก็คือ ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยเนี่ย เหมือนเรากินอาหารนะคะ ถ้าเรากินข้าวกินอะไรเนี่ย เราไม่มีอาหารเสริมเลย ไม่มีนม ไม่มีอาหารเสริมเลยเนี่ย ก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ยไม่เจริญเติบโต เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมี ปุ๋ยให้เขา อันนี้เป็น ออสโมคอส เอ่อ สิบสาม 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 นะคะ อันนี้เราก็จะให้ประมาณ สาม เดือนหรือ หก เดือนครั้งหนึ่ง แล้วก็โรยไปเลยค่ะ ส่วนที่ เมื่อกี้สาม สามอย่างแล้วนะคะ อย่างที่สี่รู้ไหมคะว่าอะไร อย่างที่สี่ก็คือ เอ่อ ใส่ใจหมั่นดูแล หมั่นดูแลใส่ใจเขา เมื่อเจอใบที่มัน เก่าๆหรือเหลืองๆเราก็ บิดทิ้งไปได้เลย สนใจก็คือดูเรื่องหนอนเรื่องแมลง เรื่องเพลี้ยว่าลงหรือเปล่า ถ้าลงเราก็หายาที่มันกำจัด แล้วก็พยายามตัดแต่งกิ่งด้วยนะคะ ก็จะได้ต้นไม้ที่สวยงามค่ะ ส่วนวันนี้เราจะมาให้ดูว่าน้ำที่เราให้เขาเนี่ย ที่ลดให้เขาเนี่ย เราก็ไม่ได้ ลดน้ำเปล่าๆนะคะ เราก็จะมี นี่ค่ะ เป็นผงชูรสนะคะ ก็จะใส่ให้เขา ด้วยเนี่ย ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ใส่ไปเลย ละลายไปเลยค่ะ พอละลายเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาฉีด
จากที่เรา
ผสมน้ำกับผงชูรสแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไปในป๊อกกี้เนี่ยค่ะ แล้วก็ฉีดไปที่ใบเลยค่ะ ฉีดให้ทั่วใบเลยนะคะ แม้กระทั่งโคนด้วยค่ะ ไม่ได้ฉีดใบอย่างเดียวนะคะ เราจะฉีดหมดเลย โคนด้วย ทำการฉีดเลยนะคะ พอผสมได้แล้ว ฉีดไปให้ถึงข้างล่างเลยที่สำคัญ ฉีดให้ทั่วๆได้ทุกพืชเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าเฉพาะบอนอย่างเดียวนะคะ พืชทุกอย่าง ลดได้หมดเลย พ่นได้หมดเลย การดูแลก็คล้ายๆกัน เพราะว่า เขาเป็นราชินีไม้ใบ เขาก็จะ ชอบพวกดินร่วนดินโป่ง นี่ดูดิค่ะ ดูใบแต่ละอัน รับรองได้ว่า นี่ค่ะ เราก็ฉีดได้ ตลอดทุกพืชเลย เพราะว่า บอนกับต้นไม้พวกนี้เขาชอบ ดินคล้ายๆกันอยู่ ก็คลิปนี้ขอให้ท่านผู้ชมและ เพื่อนๆนะคะ ที่รักต้นไม้ก็ขอให้มีความสุขกับการ ดูแลปลูกต้นไม้อยู่กับบ้าน มีความสุขดีนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วคลิปหน้าจะเอาสาระดีๆมาให้ชมใหม่นะคะ